โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม คัดกรองเข้ม สอบเข้าเรียนต่อ ม สี่ ห้องพิเศษ นักเรียนต้องมีเอกสารรับรองวัคซีน ผลตรวจ เอ ที เค ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม มีการตรวจคัดกรองเข้ม สอบแข่งขันเรียนต่อ ม สี่ ห้องพิเศษ นักเรียนทุกคนต้องมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน หรือผลตรวจ เอ ที เค แสดงกับผู้ควบคุมห้องสอบ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้อง หากอุณหภูมิสูงเกินกำหนด ต้องแยกห้องสอบ เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สำหรับบรรยากาศการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนต่อโครงการห้องเรียนพิเศษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ทางโรงเรียนได้มีการตรวจคัดกรองเข้ม ทั้งกรรมการคุมสอบ และนักเรียนที่เข้าสอบทุกคน โดยทั้งคณะครูผู้ควบคุมการสอบ และนักเรียนจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ทั้งนี้นักเรียนจะต้องมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน และเอกสารผลการตรวจ เอ ที เค มาแสดงกับครูที่ควบคุมการสอบ ซึ่งหากใครไม่มีเอกสารรับรองจะไม่สามารถเข้าห้องสอบได้ ซึ่งหากพบว่านักเรียนคนไหนมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ก็จะเข้าข่ายเสี่ยง ก็จะมีการแยกห้องสอบต่างหาก เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดโต๊ะนั่งสอบเว้นแบบระยะห่างด้วย ว่าที่พันตรีสุพจน์ธนากูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์กล่าวว่า ทั้งโรงเรียนนั้นมีมาตรการตั้งแต่การสมัครสอบ ต้องสมัครผ่านระบบออนไลน์ ส่วนวันสอบก็ได้มีการตรวจคัดกรองเข้ม ทั้งวัดอุณหภูมิร่างกาย ตั้งจุดบริการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ การสวมใส่หน้ากากอนามัย และที่สำคัญ นักเรียนจะต้องมีหนังสือรับรองการฉีดวัคซีน หรือผลรับรองผลการตรวจ เอ ที เค มายื่นก่อนเข้าห้องสอบ ซึ่งหากพบว่าใครมีอุณหภูมิสูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ก็จะให้ตรวจ เอ ที เค อีกครั้งก่อนเข้าห้องสอบ ทั้งนี้หากเข้าข่ายว่าเป็นบุคคลเสี่ยงก็จะต้องแยกห้องสอบต่างหาก ซึ่งมาตรการดังกล่าวเป็นการลดความเสี่ยงและความปลอดภัยของเด็กนักเรียนด้วย สำหรับการสอบคัดเลือกเข้าต่อ ม สี่ ห้องพิเศษ โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมครั้งนี้มีสองห้องคือห้องวิทยาศาสตร์ สมัครสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน มีสิทธิ์เข้าสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน และรับเข้าเรียนเพียงแค่ สามสิบ คน สำหรับภาษาอังกฤษแบบเข้ม มีนักเรียนสมัครเข้าสอบทั้งสิ้น หกสิบ คน มีสิทธิ์สอบ หกสิบ คน และรับได้เพียง สามสิบ คนเท่านั้นครับ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุรชัยพิรักษาภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน